ซับขาว ซับแดง ซับม่วง เขาคือ King ยู อาร์ โคตรพ่อโคตรพระเจ้าแห่งการซับ พ่อทุกสถาบันที่ไม่ควรมองข้าม เพราะว่าคิงนั้นได้ซื้อจักรวาลใบนี้ไปเรียบร้อย เขาจะเป็นจุดศูนย์รวมของจักรวาลสาย support ในจักรวาล One Punch Man The Strongest ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เกมพอจะหาให้ได้ในตอนนี้ แต่ในการซับของ King ยู อาร์ นั้น มีอยู่หนึ่งซับที่ทุกคนนั้นมองข้าม แต่ผมนั้นเห็นมันนั่นก็คือ
Subscribe กดไลค์และเป็นกำลังใจ
จากที่กล่าวไปข้างต้นคิงนั้นตรงตัวกับการเป็นหน่วย support โดยเฉพาะกับ core ปัจจุบันอย่าง core โบรอสตอนนี้ แต่ก่อนอื่นเราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับ core เลือดขาวกันก่อน เลือดขาวนั้นคือการฮิวเลือดส่วนเกิน หลักการก็คือแปะ buff ที่ชื่อว่า Excess Recovery จากนั้นก็แค่ฮิวเลือดให้เกิน Max เอช พี โดยส่วนที่เกินมาก็จะกลายเป็นเลือดขาว ซึ่งเก็บได้สูงสุด ยี่สิบ หลอดทีนี้หน้าที่ของคิงก็แค่การฮิวบ่อยๆให้เกิดเลือดขาวเพิ่มขึ้น หลักการเล่นก็ไม่มีอะไรซับซ้อน เน้นออก ulti เพราะการออก ulti ของคิงนั้นจะมอบทั้งเลือดขาวยกตี้กระหน่ำแดงแถวคิง แต่ถ้ามีอาวุธสามดาวก็จะเพิ่มทั้งเลือดม่วงแล้วก็กระหน่ำแดงยกตี้ได้ด้วย แต่การซับอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนจดจ้องเป็นพิเศษ ก็คือนรกที่เคยหลอกหลอนพวกเราเมื่อชาติปางก่อนนั้นได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งประสานโจมตีมันกลับมาแล้ว และคราวนี้มันกลับในแบบประสานสามตัว แถมยังไม่ทับ combo ulti ของราชาทะเลลึกด้วย และที่สำคัญคือเป็นเวอร์ชันอัปเกรด บล็อกไม่ได้ ล้างออกก็ไม่ได้ เพราะด้วย passive ของคิง ก่อนที่จะมีตัวละครใดก็ตามเคลื่อนไหว มันจะช่วยล้าง debuff บล็อกไล่ ulti จากพิการ หรือว่าล้าง debuff บล็อกไล่ ulti จากการเหนียวหนืดให้แถวสามตัวของแถวคิงเองออกถ้าปั้นถึงห้าดาวเหลืองแล้ว จึงการันตีได้เลยว่าประสาน combo ของคิงนั้นไม่มีการถูกบล็อกอย่างแน่นอน ต่อให้จะมีเมทัลไนท์ล่างสองก็ตาม อย่างน้อยก็ตอนนี้ แต่ความจันของบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภียังไม่ได้จบเพียงแค่นั้น เพราะ passive ปลุกตื่นของคิงมีความสามารถในเรื่องแชร์ damage แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลงด้วย ดังนั้นถ้าเอามา combo กับตัวอะไรก็ตามที่ถึกอยู่แล้ว ตัวนั้นก็จะยิ่งถึกกว่าเดิม แต่สิ่งที่ดีงามกว่านั้นก็คือไม่จำเป็นต้อง core โบรอสคิงก็ support ได้เช่นกัน และอย่างน้อยคิงก็ยังแปะ buff เลือดขาวให้กับแถวตัวเองสามตัวด้วย อีกนัยหนึ่งจึงหมายความว่าเมื่อตก meta ขึ้นมาก็พาคิงไหลไป core อื่นได้สบาย นี่แหละครับจุดหนึ่งของคิงที่ดีมากๆ ดังนั้นกระบองเหล็ก ยู อาร์ ที่พึ่งพาเลือดขาวก็สามารถใช้คิงกลบจุดอ่อนตรงนี้ได้เช่นกัน สรุปสั้นๆ King ยู อาร์ คือ support แนวหน้าตัวแรกของคอโบลอสที่ทำได้แทบทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ และเมื่อตก meta ก็ส่งต่อให้ทีมรองได้ใช้ทียันลูกหลานบวช ถ้าอย่างนั้นแบบนี้เนี่ยจัดเต็มไปเลยดีไหมต่อให้ดีงามพระรามเก้าแค่ไหน ถ้าไม่เติมระดับเพชฌฆาตก็บอกได้เลยครับว่าไม่ต้องจัดเต็มร้อยก็ได้ เต็มที่แค่เอาอาวุธแล้วก็ปั้นห้าดาวม่วงก็พอแล้ว แต่ที่แนะนำมากกว่านั้น คือถ้ามี King ยู อาร์ ไม่ควรข้ามอาวุธอย่างเด็ดขาด เพราะสิ่งที่จะได้เพิ่มจากอาวุธนั้น นอกจากชำนาญกระหน่ำยกทีมก็ยังได้เลือดม่วงยกทีมด้วยเช่นกัน เรียกว่าเก็บอาวุธสามดาวที การซับให้ทีมถึงกับก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว ถัดมาก็เรื่อง stat ที่ใช้คำนวณ หลักๆของคิงนั้นใช้ เอช พี และ buff เลือดม่วงกับ buff ชำนาญกระหน่ำก็ใช้ เอช พี เช่นกัน และที่สำคัญคือตัวคูณของความสามารถบางอย่างถ้าเทียบกับ SSR บวกถือว่าก้าวกระโดดมาก อย่างเช่นชำนาญกระหน่ำของ King ยู อาร์ ถ้าเทียบกับชำนาญกระหน่ำของ Super Alloy ของ King ยู อาร์ นั้นทำ damage ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี King ในขณะที่ Alloy ทำได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ของ Alloy เอง ไอ้ตรงส่วนนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีตัวทำ damage โดยเฉพาะเจาะจง ก็สามารถทำ damage ผ่านชำนาญกระหน่ำของ King แก้ขัดไปก่อนก็ได้ เพียงแต่เน้นตัวทำ damage หมู่ไว้นะครับ เวลาออก ulti ทีจะได้โดนชำนาญกระหน่ำยกตี้ เอาคร่าวๆแค่นี้แทบจะเรียกได้ว่าหาจุดติไม่ให้สุ่มคิงยากมากเลย ถ้าจะมีจุดติสักที่ สอง ที่ จุดแรก King ยู อาร์ คือ Full Support แปลว่าอย่างน้อยในทีมควรมี ดี พี เอส ดีๆ สักตัวเอาไว้ทำ combo Follow Up กับ King เช่นกระบองเหล็ก ยู อาร์ แต่ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นกระบองเหล็ก ยู อาร์ อย่างเดียวก็ได้นะครับ ขอแค่เป็น ดี พี เอส ที่ใช้เข้าคู่กับ King ได้ก็พอ จุดที่ สอง คือตัง คือสำหรับสายเติมน้อยลงมา ประหยัดตั๋วดำเอาไว้ อัพแค่ปลุกหนึ่งแล้วไปเก็บตัว buff speed เพิ่มด้วยก็ดี สาเหตุก็เพราะ passive ปลุกตื่นของคิงที่ช่วยทำ combo ulti ได้นั้น จะทำงานก็ต่อเมื่อมีสมาชิกทีมเราเคลื่อนไหวก่อน หนึ่ง ตัว ซึ่งในตรงนี้ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่อง พี วี พี จะไม่มีตัว buff speed มันก็ไม่เป็นไร แต่พอมาเป็น พี วี พี เมื่อไหร่กว่าปลุกตื่นคิงจะได้ทำงานขึ้นมา ดีไม่ดีจะโดนอีกฝ่ายออก ulti จนตุยก่อนพอดี และสำหรับปลุกตื่น สอง ของ King ยู อาร์ สามารถทำ combo ไล่ ulti ได้ สอง ครั้งใน turn แรก แต่พอขึ้น turn สอง เป็นต้นไป การ combo ulti มันจะเหลือแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นทันที จะต่างกับราชาทะเลลึกที่พอถึงปลุกตื่น สอง จะสามารถทำ combo ulti ได้ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง turn ไม่มีการลดจำนวนครั้งลงจนกว่าจะจบแมตช์ไอ้ส่วนตรงนี้ของ King ยู อาร์ นะครับมันก็น่าเสียดายอยู่นิดนึง แต่มันก็พอสื่อได้ไกลๆอยู่บ้างว่าปลุกตื่น สอง ของ King ยู อาร์ มีไว้เพื่อปิดเกมให้จบเร็วที่สุด จะได้ไม่ต้องเป็นภาระจนถึงตอน late match ปลอนะครับเผื่อผู้เล่นใหม่ที่ไม่เข้าใจเรื่องประสาน combo จากปลุกตื่นของ King ว่ามันสำคัญยังไง สมมุติสถานการณ์ง่ายๆ ถ้าใช้การ์ดกลยุทธ์อย่างเช่นการ์ดครูหรือภาษาไทยก็คืออำมหิตมั้งแม้จะไล่ ulti ได้เหมือนกัน แต่ damage เบาบางเต็มร้อยแค่เอฟเฟกต์แถบ debuff อย่างพิการหรือว่าเหนียวหนืดก็สามารถบล็อกไล่ ulti จากการ์ดได้ด้วย แต่พอ combo ulti อย่างของ King ยู อาร์ หรือว่าราชาทะเลลึกทุกอย่างเต็มร้อยแถมบล็อกไม่ได้ด้วย จะมียกเว้นนิดนึงก็คือเมทัลไนท์ล่าง สอง ที่ล้าง combo ulti ของทะเลลึกโดยเฉพาะก็ประมาณนั้นแหละครับ แต่ยังไงสำหรับปลุกตื่น สอง ตรงนี้จะเรียกว่าปัญหาหรือไม่ก็คงแล้วแต่มุมมอง เพราะมันเป็นแค่จุดจุกจิกนิดหน่อย อย่างน้อยก็มีข้อดีอยู่บ้าง อย่างเช่นการแชร์ damage แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง ไอ้แบบนี้ถ้าเอาไป combo กับตัวตึงๆ อย่างกระบอง ยู อาร์ แล้วเสริมด้วยโล่อัลลอยอีกทีนึง ก็บอกได้เลยว่าแถวคิงนี่ตึงแน่ๆ และจุดติทั้งหมดที่ผมนึกได้เกี่ยวกับ King ยู อาร์ มันก็มีเท่านี้ คราวนี้มาเซิร์ฟจีนกันนิดนึง เซิร์ฟจีนนำหน้าเราสี่เดือน แต่เขายังใช้ King ยู อาร์ กันอยู่ไหม อันนี้ผมดูแค่หยาบๆ แต่ถึงจะหยาบก็ตอบได้สั้นๆ และสรุปง่ายๆได้เลยว่าทุกคนยังใช้กันอยู่ จะเหลื่อมล้ำกันก็คือตัวที่เข้าคู่กับคิงเป็นครั้งคราว ที่เห็นมีเข้าคู่กับคิงบ่อยที่สุด ก็เห็นจะเป็นกระบองเหล็ก ยู อาร์ เพราะเป็นตัวทำ damage หลักใน meta ตอนนี้ แต่สำหรับกระบอง ยู อาร์ ก็เผื่อใจไว้หน่อยนะครับ เพราะอยู่มาเกิน หก เดือนแล้ว ถ้าคุณผู้ชมต้องการสมบัติของชาติที่ไหลไปคอไหนก็ได้ตามต้องการ King ยู อาร์ สรุปได้สั้นๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ถ้ามีตั๋วพอก็สุ่มไปได้เลย และแนะนำว่าควรมีอาวุธอย่างยิ่ง เพราะสิ่งที่ได้คือ buff ชำนาญกระหน่ำแล้วก็ buff เลือดม่วงยกตี้ ส่วนเลือดขาวก็ขึ้นอยู่กับว่าในทีมได้แปะ Access Recovery ยกตี้หรือเปล่า เพราะส่วนตัว King แปะให้ได้แค่แถวตัวเอง สาม ตัวเป็นเวลา สาม turn เท่านั้น แต่ถ้าอัพถึง ห้า ดาวม่วงแล้วก็จะแปะได้อยู่ยัน ห้า turn ที่แน่ๆคือ ulti นั้น heal ยกตี้ ดังนั้นถ้าได้ Access Recovery ทั้งทีมก็ได้เลือดขาวทั้งทีมด้วย และการ heal จาก ulti ของ King ก็คำนวณจาก Max เอช พี ของ King เอง เพราะงั้นอย่าลืมปั้น เอช พี นะครับ เพราะถ้าปั้นไม่ดีมีหวังได้โดนแบบนี้ แต่เหนือฟ้ายังมีฟ้า ถ้าเราปั้นสุดต้องมีคนสุดกว่าเรา ดังนั้นถ้าสุดแล้วยังแพ้อยู่ดี ก็อย่าไปจริงจังกับมันมาก เพราะสุดท้ายก็ต้องดูภาพรวมของทีมว่าเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆ หาตัว buff speed ไว้สักตัวด้วย เพราะเงื่อนไขของการไล่ ulti คือต้องมีฝ่ายเราสักตัวได้เปิดก่อนถึงจะใช้งานได้ ถ้าเราไม่มีแล้ว พี วี พี ดันเจอคนมีทั้งคิงทั้ง buff speed ขึ้นมา ถึงเวลาอาจจะไม่ใช่การแลกหมัด แต่อาจเป็นการโดนรัวหมัดอยู่ฝ่ายเดียว แต่กับการเล่นแบบ พี วี อี หรือว่าสู้กับบอสก็คงไม่น่าจะซีเรียสเรื่องนี้มากเท่าไหร่ อีกจุดหนึ่งที่อาจมองอนาคตมากไปนิด ก็คือรอบตู้ rerun ของ King ยู อาร์ ถ้าการคำนวณไม่ผิด รอบ rerun ของตู้ King น่าจะมาตอนเดือนเกลวิน แต่ส่วนตัวมองว่า King ยู อาร์ เป็นตัวที่ต่อให้ตก meta หรือมาเป็นตู้ rerun ก็ยังคุ้มค่าที่จะสุ่มอยู่ดีสำหรับคนไม่มี สาเหตุก็เพราะการไล่ ulti จาก part ปลุกตื่นแล้วก็ตัว ulti ของ King ที่มีอาวุธเองเนี่ยแหละ และสุดท้ายก่อนจะลงคลิปก็คือเรื่อง King ล่าง สอง เพราะส่วนใหญ่ไม่น่าจะมีกัน แต่เอาเป็นว่าถ้าไม่มี King สอง stat growth rate ของ King ยู อาร์ ก็คงไปได้ไม่สุดอย่างที่ควรจะเป็น ส่วนตัวละครใหม่ในเซิร์ฟจีนยอดที่จะมาถึงนะครับ ความสามารถและตัวละครก็ออกมาคร่าวๆให้เห็นกันแล้วก็คือ Hellfire Flame ยู อาร์ และเท่าที่ดูนี่แทบจะเป็นฤดูล้างบางกันเลยทีเดียว เพราะแม้แต่ King ก็โดนผลกระทบไปด้วย ซึ่งส่วนที่โดนก็คงจะเป็นเรื่อง heal และก็ damage ที่เกี่ยวข้องกับ เอช พี อยู่บ้าง ซึ่งตรงนี้ยังพอวางใจได้อยู่บ้าง เพราะยังเหลือเรื่องไล่ ulti จาก part ปลุกตื่นที่ยังมีประโยชน์อยู่ แต่ที่แน่ๆมีคนที่โดนหนักกว่าคิงเรียบร้อย